จากวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้มีการส่งค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมาเก็บไว้ใน Google Sheet ตามวิดีโอคลิปตรงนี้นะครับ วันนี้ครับ เราจะมาดูว่าข้อมูลนั้นยังมีการส่งอย่างต่อเนื่องไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้อมูลยังมีการส่งอย่างต่อเนื่องเข้ามาทุกๆ 3 วินาที เป็นค่าของอุณหภูมิและก็ความชื้นครับ วันนี้อาจารย์จะพาพวกเราสร้างตัวแดชบอร์ดสวยๆ จากข้อมูลที่ได้จัดส่งขึ้นมานะครับ เก็บใน Google Sheet แบบนี้ครับ เราสามารถที่จะทำการดูอุณหภูมิเฉลี่ย ความชื้นเฉลี่ย ข้อมูลทั้งหมดสูง ต่ำ พอตมาเป็นกราฟต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์นะครับ ผ่านทางเครื่องมือชื่อว่า Google Data Studio ทำอย่างไร วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ จะฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ สั่นกระดิ่งแล้วเพื่อเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปดีๆ แบบนี้ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ข้อมูลที่ถูกจัดส่งขึ้นมานะครับ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ จะมีการจัดส่งทุกๆ 3 วินาที หรืออาจจะมากน้อยเร็วช้า ก็แล้วแต่เรานะครับ เราเป็นคนกำหนดเองได้นะครับ ถ้าใครอยากทำตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถเปิดดูวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะครับ เพื่อท่านจะได้รู้ว่าข้อมูลถูกส่งขึ้นมาได้อย่างไร สามารถทำตามเองได้นะครับ เรามาดูต่อกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ โดยใช้ Google Account ของเรานะครับ จากนั้นทำการเปิดเว็บไซต์ datastudio.google.com รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวแอปตัว Google Data Studio ก็จะถูกโหลดขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มสร้างรายงานว่างเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ Data Studio จะถามว่าแล้วตัวข้อมูลของเรานะครับตัว Data Logger ที่เราเก็บมาใน Google Sheet อยู่ที่ไหน เราจะต้องเลือกตัวไอคอน Google Sheet ครับ ให้เราเลือก Spreadsheet ที่มีการเก็บข้อมูลก็คือ Spreadsheet ที่ชื่อว่า ESP8266 to Sheet นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งยังคงมี Data วิ่งเข้ามาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ ให้เราเลือกเลยนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เป็นแผนงานที่ 1 นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามา รอสักครู่หนึ่งนะครับ ข้อมูลจะมีขนาดที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราให้ Data Studio มันไปสื่อสาร กับตัวชีตของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มในรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับชุดข้อมูลนะครับก็จะถูกโหลดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้ดูวัตถุประสงค์ของเรา เราอยากสร้างหน้าแดชบอร์ดแบบนี้สวยๆทำได้อย่างไร อาจารย์จะเริ่มจากการสร้างส่วนง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานสามารถเปิดดูวิดีโอคลิปใน EP อื่นๆได้นะครับเราจะสร้างจากหัวแดชบอร์ดก่อนนะครับเอาลอกข้อความก่อนเพื่อความรวดเร็วนะครับ ใส่หัวของตารางนะครับ ลากคุมพื้นที่นะครับ พิมพ์ข้อความนะครับอาจารย์ขอวางข้อความเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เลือก โอเคครับ ขนาดฟอนต์นะครับ ปรับขนาดฟอนต์ นะครับ สีสันก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ สมมติว่าอาจารย์โอเคที่ตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมีการใส่พื้นหลังนะครับ พื้นหลัง ใส่โลโก้นะครับ โทษทีนะครับ คลิกที่รูปภูเขาเลือกอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ เลื่อนหาโลโก้ของหน่วยงานของเรานะครับ แล้วก็ Open ขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดตามตำแหน่งตามความสวยงามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราอยากได้ พื้นสีฟ้าตรงนี้ก็ไม่ยากครับ เราก็ไปที่ รูปร่างตรงนี้นะครับ ไปดึงตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้ามา ลากคลุมพื้นที่ที่เราต้องการวางนะครับ จากนั้นมาปรับสีพื้นหลังครับ ให้เป็นสีที่เราชอบ นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Object นี้นะครับ ส่งไปไว้ ด้านหลังนะครับ ย้ายไปไว้ด้านหลัง ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ส่วนหัวของ รายงานเราละ นะครับ โดยประมาณนะครับ จากนั้น มาทำส่วนต่อไปครับ ก็คือมีอุณหภูมิเฉลี่ย ความชื้นเฉลี่ย แล้วก็ จำนวนขนาดข้อมูลนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ มาที่ตัวเพิ่มแผนภูมินะครับ เลือกตารางสรุปข้อมูล total 1168 นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มันจะเป็นนับจำนวน Record ที่มีบันทึกข้อมูลไว้ปัจจุบันนะครับ เราก็คลิกที่ Object นี้นะครับ ปรับความสวยงามที่รูปแบบนะครับ เทพื้นหลัง นะครับ เทสีพื้นหลังว่าอยากได้สีอะไรนะครับ สีนี้ก็ปรับตามเราชอบได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่รัศมีขอบก็คือจะเป็นการปรับมุมทั้ง4ด้านของตัวข้อมูลชุดนี้ ให้มันดูมีแนวโค้งนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ มาที่รูปแบบนะครับ แล้วก็ปรับ มาที่ตัวรัศมีขอบเขตนะครับ ปรับมาสัก 10 ก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าขอบทั้ง4ด้านเป็นมุมมนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็คลิกที่ Object อีกครั้งหนึ่ง เราก็มาดูว่าเราอยากเปลี่ยนคำว่า Record Count เป็นคำอื่น ก็ให้เรามาที่ตัว Matrix นะครับ ข้อความที่ AUT คลิกเข้าไปครับ เราก็พิมพ์ว่าจำนวนข้อมูล ทั้งหมด โอเคครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราเห็นได้ว่าเราจะมีการปรับแต่งข้อมูลรูปแบบของข้อมูล ให้มีความสวยงามตามที่เราต้องการเสร็จไปก่อน 1 อันนะ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยเราก็แค่ก๊อปวางแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง มาดูต่อนะครับ คราวนี้ เราอยากได้ในข้อมูลชุดอื่นๆทำอย่างไรนะครับ ง่ายมากครับ คลิกที่ Object นี้นะครับ คลิกขวาเลือกทำซ้ำ ลากออกมาวาง นะครับ จากนั้นครับก็ทำการปรับเปลี่ยนสีของรูปแบบนะครับของพื้นหลังที่เราต้องการ สมมุติว่าเราอยากได้สีเขียวอย่างเงี้ยนะครับนะ คราวนี้ เรามาดูต่อนะครับ เรากลับมาที่ข้อมูลครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีการรายงานข้อมูลเมทริกที่เป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราลองเข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงรูปดินสอตรงนี้ เราก็สามารถที่จะปรับแก้ไขนะครับ อย่างเช่น เป็นเขาเรียกว่า อุณหภูมิ เฉลี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดึงตัวช่องที่มีให้ที่เป็น temp นะครับ เป็นข้อมูลของเราเนี่ยมาทับตรง ค่าเดิมก่อนนะครับโทษทีเราดึงมาทับค่านี้นะ แล้วก็ตรงเมทริกนะครับ มันจะสรุปคือเป็นค่า sum มาให้ แต่เราไม่ต้องการเราเลยต้องมาปรับเป็นตัวการเฉลี่ยข้อมูลนะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาที่รูปแบบครับ จัดกึ่งกลางนะครับ ของชื่อเมทริกก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ จัดกึ่งกลาง ข้อมูลก็ให้อยู่กึ่งกลางด้วยนะครับ ก็จะได้อุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อครับ คลิกขวาที่ Object นะครับ แล้วก็เลือกทำซ้ำ ลากออกมาวางครับ มาที่รูปแบบ ปรับสีที่ชอบ จากนั้นนะครับก็ ยังอยู่ที่ Object นี้อยู่นะครับมาที่ข้อมูลแล้วเราจะมาทำเป็น ความชื้นเฉลี่ยนะครับลาก humidity มาวางที่ matrix นะครับ เข้ามาที่ sum นะครับปรับเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ความชื้น เฉลี่ย โอเคเห็นไหมครับเร็วมากเลยขอให้เราทำอันแรกเพื่อให้ได้ต้นแบบก่อนแล้วก็ทำซ้ำทำซ้ำแล้วก็เปลี่ยนแค่ข้อมูลแค่นั้นเองนะครับแป๊บเดียวเสร็จไปละ3ชุดข้อมูลครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอุณหภูมิสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดอันนี้ไม่ยากนะครับหลักการเหมือนกันนะครับ ก็จะ Copy ก็ได้นะครับคลิกขวา ที่ Object นี้ทำซ้ำ ลากเอามาวางข้างๆกันนะครับ ขยายขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ มันเป็นค่าอุณหภูมินะครับเราก็ปรับใหม่ นะครับดึงอุณหภูมิมาทับตรงนี้ นะครับจากนั้นเราก็มาปรับที่ sum นะครับก็แค่มาเลือกที่ค่า เอาเป็นค่าสูงสุดแล้วกัน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนว่า อุณหภูมิ อุณหภูมิสูงสุดนะครับฟอนต์ยังเล็กอยู่มาที่รูปแบบครับ เลือกปรับขนาดฟอนต์นะครับให้ใหญ่ตามที่เราต้องการ นะครับจำปรับมาที่60นะครับ สีของตัวอักษรเราโอเคกับสีแบบนี้ไหมนะครับมันเข้ากับพื้นหลังไหมถ้า สวยงามนะครับหรืออยากเปลี่ยนให้มันมีความเด่นก็เลือกปรับได้นะครับเลือกปรับได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ยากนะครับ ได้อุณหภูมิสูงสุดแล้วก็ง่ายครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็จะตามมาทันทีนะครับคลิกขวาที่ Object ครับ เลือกทำซ้ำ ลากลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเราก็กลับมาแก้ตรงค่าของ Matrix นะครับยังจำได้ไหมครับค่าของ Matrix ก็คือจะเป็นค่าที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับ มันเลยสามารถที่จะคำนวณหรือหาคำตอบมาให้เราได้นะครับคลิกที่รูปดินสอที่ Matrix นะครับปรับมาที่ค่าต่ำสุด นะครับจากนั้นก็ มาแก้ข้อความที่ส่วนหัวของป้ายนิดนึงนะครับ ต่ำสุดโอเคครับแล้วก็มาดูที่รูปแบบนะครับสีมันอาจจะ ปรับตามเราชอบได้เลยนะครับเพื่อให้มันมีความแตกต่างอาจจะเอาสีอื่นอะไรเงี้ยนะครับนะเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมาตารางที่เขาเพิ่มมาให้เราโดยอัตโนมัติเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มันอาจจะยังไม่ มันอาจจะยังไม่ครบตามที่เราต้องการนะครับ โอเค จับที่ตารางนะครับ ให้เราสังเกตที่ค่าของมิติข้อมูลนะครับ เราจะเอาวันที่มาใส่ ดึงวันที่มาวางนะครับ มีวันที่ มีเวลา เอาเลื่อนเวลาลงมา แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ อุณหภูมิ ความชื้น นะครับ แล้วก็ตัว Record เขามันมาจากตัวส่วนของ Matrix ตรงนี้ ซึ่งมันนับยังไงก็จะได้ 1 นะครับ เพราะว่าข้อมูลแต่ละชุดมันเป็นอิสระจากกัน ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราเลยต้องลบออก นะครับ เราก็จะได้ข้อมูล นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ เราสามารถปรับตารางตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับ จากนั้นนะครับ การใส่สีสันความสวยงามก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ข้อมูลของเราน่าสนใจนะครับ จับที่ Object นี้นะครับ มาที่รูปแบบ นะครับ ปรับสีสันสีของตารางนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ข้อมูลตารางคู่ ตารางคี่ก็ปรับได้ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับมาดูในส่วนอื่นๆครับ pie graph donut graph ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ donut graph มาดูกันนะครับ มาที่เพิ่มแผนภูมิ <coughs> donut graph อยู่ตรงนี้ครับ เอา donut graph มาวาง นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ คราวนี้ตัว donut graph เนี่ยเราอยากให้มัน แยกตาม อุณหภูมินะครับ เราก็เลยต้องลากอุณหภูมิมาใส่ที่ช่องของ Matrix นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้ นิดนึง เดี๋ยวนะอาจารย์ดูนิดนึงครับ ตรงนี้นานๆทำทีนะครับ ขอดูก่อนว่ามันมีการวาง ตรงนี้มันวางเป็นค่าเขาเรียกว่า average นะครับ average ของ temp นะครับ มิติข้อมูลก็เป็น temp average ของ temp นะครับปรับมาดูตรงนี้นะครับ คลิกที่ตารางของเรานะครับ average ของ temp ปรับตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ชุดข้อมูลของเรามานะครับ แล้วก็มิติข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะดึง temp มาใส่ นะครับ มันแล้วแต่ว่าเราอยากดูอะไรนะครับนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ข้อมูลตัวป้ายกำกับมันอยู่ทางด้านขวานะครับ เราอยากให้ป้ายกำกับมาอยู่ด้านล่างทำยังไงครับ จับที่ Object นี้นะครับ มาปรับที่รูปแบบ จากนั้นมาดูที่ คำอธิบายนะครับ เราเลือกตัวที่ 3 ครับ คือล่างสุด มันจะถูกดึง คำอธิบายมาไว้ด้านล่างนะครับ เราก็สามารถย่อหด ขนาดของ โดนัทกราฟไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับโอเคครับ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ ต่อมา เราอยากได้อะไรครับ เราอยากได้กราฟตัวนี้นะครับ กราฟตัวนี้มันชื่อว่าแผนภูมิพื้นที่โอเค มาดูนะครับ แผนภูมิพื้นที่อยู่ตรงไหนนะครับ เลือกที่เพิ่มแผนภูมิ นะครับ แผนภูมิพื้นที่ มี 2 อันนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง มันลักษณะมันจะคล้ายๆกัน ตัวนี้นะครับ ลากเอามาวางพื้นที่ที่เราต้องการ โอเคครับ ข้อมูลก็จะปรากฏทันทีนะครับ ตรงนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเราอยากโชว์ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็เอามาโชว์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ข้อมูลยิ่งเยอะ ข้อกราฟมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามที่ มีข้อมูลอยู่จริงนะครับนะ ตรงนี้มันมีการปรับในส่วนของตัวมิติข้อมูลแบบแจกแจงตาม temp นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีการนับจำนวนของ temp ลองดูนะ แบบนี้นะครับก็จะได้ ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะเห็นว่าของอาจารย์จะมีแค่ 2 วันนะครับ ก็คือวันที่ 6 กับวันที่ 7 เพราะว่าเริ่มเก็บจากเมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเวลาผ่านไปกราฟก็จะเปลี่ยนรูปร่างของมันเองอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเราทำเกือบเสร็จละ ต่อมาครับ เหลืออีกตารางสุดท้ายก็คือตารางในส่วนของ แผนภูมิเส้น โอเคนะ โดยที่เราจะมีค่าเมทริกซ์2ตัวนะครับ ก็คือเมทริกซ์ของ temp เป็น average แล้วก็ humidity นะครับนะ โดยมิติข้อมูลจะไล่ตาม time นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ เพิ่มแผนภูมิครับ เส้น ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ น่าจะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กลับไปดูนิดนึง สัญลักษณ์เป็นโอเคครับ เป็นกราฟแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ย่อขยายนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย นะครับ record count นะครับ matrix record count เราไม่เอาเราก็เอาออกไป นะครับ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราคิดว่าเราชอบดูกราฟแบบนี้ง่าย ดูเป็นช่วง ลำดับของช่วงเวลาแล้วก็นับจำนวนแบบนี้ออกมาให้นะครับ ถ้าเราอยากใช้ sum เราก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้แบบนี้เลยนะครับ เราก็ต้องปรับมาเป็นตัว average ทั้ง 2 ตัวนะครับ การปรับค่าตรงนี้ก็จะมีผลทำให้รูปแบบของกราฟนั้นเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราชอบแบบนี้ดูง่ายกว่า เราก็เลือกเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสีสันก็ปรับได้นะครับ ตามที่อยู่ใน รูปแบบนะครับ อยากได้สีอะไร เส้นเป็นสีอะไรนะครับ หรือว่าตัว อนุกรม 1 อนุกรม 2 นะครับ มันก็จะมีการบอก mark สีไว้ให้นะครับ อย่างเช่น เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เราอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นสีออกโทนม่วง แล้วก็ปรับเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อของ แดชบอร์ดตรงนี้นะครับนะ Copy ข้อความตรงนี้มาเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้รายงานเราจะได้สมบูรณ์แบบนะครับ โอเค ตรงนี้ผมว่าเริ่มสวยแล้วล่ะ ความสวยงามก็จัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะเริ่มเห็นประโยชน์นะครับ จากการที่เอาข้อมูลเก็บมาทั้งวันเลยเนี่ยมาพลอตเป็นตัวรายงานอ๋อเราลืมอันนี้ไปนิดนึงครับ โทษทีครับ เราลืมตรงนี้ เราลืมตรงนี้ เราอยากเลือกวันที่ที่เราต้องการดูข้อมูลเอามาจากไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาดูที่เพิ่มตัวควบคุม เลือกตัวแรกครับ รายงานแบบเลื่อนลง เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ การเลือกตรงนี้เราจะเลือกช่องการควบคุมแบบเป็นวันที่ ดังนั้นเราจึงต้องเอา date มาวางทับตรง temporary นะครับ temperature ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปรับพื้นหลัง นะครับ ปรับพื้นหลังนิดนึงให้ดู เห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ บอก user ให้รู้ครับว่า เลือก วัน ที่ที่ ต้องการ ขอดู นะครับ ลากคุม ปรับฟอนต์หนา ปรับฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ลืมนะครับ คราวนี้ รายงานเราเริ่มสวยแล้ว เราอยากลองทดสอบดู เราก็ คลิกที่ดูนะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเลือก วันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะเปลี่ยนตามวันที่เราระบุนะครับ จะเห็นได้ว่านี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของ Google Data Studio ครับ สามารถที่จะทำการเลือกข้อมูลนะครับ ให้มันมีการปรับเปลี่ยนตามชุดข้อมูลที่เราได้เลือกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอารายงานสวยๆนะครับ ไปแสดงไปนำเสนอได้ให้คนอื่นดูได้ โดยการคลิกที่การแชร์นะครับนะ แล้วก็รับลิงก์รายงานนะครับ ก็คือเราจะส่งลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้กับคนอื่นดูนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการให้คนอื่นนะครับ Copy ไปแล้วก็เอาลิงก์นี้ไปวางไว้ใน ไลน์กลุ่มอะไรต่างๆได้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นข้อมูล หรือเอาลิงก์นี้ไปทำตัว iframe ใส่ไว้ในหน้าเว็บเพจของโรงเรียนของหน่วยงานของเราก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับสิทธิ์ของการตั้งค่าการแชร์ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่คนอื่นดูได้ไหมนะครับ ถ้าคนอื่นสามารถดูได้ก็ทุกอย่างก็ถูกต้องนะครับนะ เราก็สามารถก๊อปลิงก์นั้นไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ คิดว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ได้เห็นประโยชน์ของการเอา Data Logger ที่มาจากตัว Google Sheet นะครับ มีการเก็บทุกๆ 3 วินาทีเนี่ยมาใช้ประโยชน์ จากตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์จะสกอร์กันมาให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาพล็อตเป็นกราฟสวยๆให้คนอื่นได้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวในวิดีโอคลิปหน้าอาจารย์ยังคงมีความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ